สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ช่องสาระพันไม้นะครับ จะพาเพื่อนมาพบกับ ต้นกระถินริมรั้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับบางคนไม่รู้จักต้นกระถินเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เพราะว่า ไม่เคยเห็นนะครับ มันอยู่ในเมืองนี่ไม่มีแล้วครับ ต้นกระถินนะครับ นี่ครับเพื่อนนะดูลักษณะใบครับ คล้ายๆใบมะขามเหมือนกันนะเพื่อน นะครับ แต่จะเล็กกว่านะครับมียอดแบบนี้นะอันนี้เรียกว่าต้นกระถินริมรั้วนะครับ เพื่อน นี่ ครับบางคนไม่รู้จักต้นกระถินเป็นยังไงนี่ครับเพื่อนนี่ต้นกระถินนะครับ เนี่ยออกแบบนี้นะครับนี่ครับ ดูใบครับ ดูต้นครับนี่แบบนี้นะครับ เพื่อนต้นกระถินนะครับ นี่ครับริมรั้วนะครับ ยอด นะครับ นิยมเอามารับประทานนะครับ กับน้ำพริก กับส้มตำนะครับเพื่อน ได้หมดครับเนี่ยยอดกระถินเนี่ย เอามาทำกินกับน้ำพริกก็ได้ครับเพื่อน จิ้มกับน้ำพริกก็อร่อย หรือว่าจะเอาไปกินกับส้มตำก็อร่อยครับยอดกระถินนะครับ อันนี้ก็คือต้นกระถินริมรั้วนะเพื่อน นี่ครับริมรั้วจริงๆครับนี่ออกริมรั้วเลยครับเขาถึงเรียกว่าต้นกระถินริมรั้วเพื่อน เห็นไหมยอดเขาจะเป็นยอดอ่อนๆแบบนี้ครับ กินกับน้ำพริกอร่อยครับ กินกับ ส้มตำก็อร่อยครับนี่ครับต้นกระถินริมรั้วนะเพื่อน นะครับ นี่ครับกำลังแตกยอดอ่อนเลยครับต้นกระถินริมรั้วนะเพื่อน นี่ครับ นี่ดูยอดนี่ครับดอกใหญ่ สวยมากครับเพื่อน นี่คือต้นกระถินริมรั้วนะครับเพื่อน เพราะว่านี่ยอดใหญ่มากต้นยอดนี้เหมือนดีครับ คล้ายๆกับ ยอดชะอมเหมือนกันแต่ไม่มีหนามนะครับเพื่อน กินอร่อยอยู่ครับ กินกับน้ำพริกนะครับน้ำพริกปลาทูเนี่ยอร่อยมากครับเพื่อน นี่ครับบางคนไม่รู้จักนะครับว่าคือต้นอะไร นะครับ เพราะว่าในเมืองนี่แทบไม่มีเลยครับ ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วในเมืองหายากแล้วนะครับ ก็จะมีแต่ แถวชนบทนะครับเพื่อนนี่ครับ เรียกว่าต้นกระถินริมรั้วครับ นี่ครับพาเพื่อนๆมารู้จักต้นกระถินริมรั้วนะครับเพื่อนครับ นี่ครับ ออกง่ายครับเขาก็ แตกเต็มเลยไหมครับนี่ออกเองนะครับ ไม่ได้มีใครปลูกครับเพื่อน เห็นไหมครับเขาจะมี ฝักสีเขียวๆยาวๆนะอันนี้ไม่มีฝักครับต้นเขาเล็กอยู่ครับ เม็ดเขาก็จะออก ตกเต็มพื้นก็จะออกเต็มเลยครับเพื่อนนี่ครับ นี่คือต้นกระถินริมรั้วครับเพื่อน